สอนเพื่อนๆอัปโหลดวิดีโอขึ้น YouTube นะครับ ถ้าเรา ล็อกอินเข้ามาในเว็บ YouTube แล้วนะครับ ในส่วนของหน้าแรกของเว็บ YouTube นะครับ สังเกตดูด้านบนนะครับ จะมีคำว่าอัปโหลดอยู่นะฮะ ก็คลิกเข้าไป จากนั้นเราจะเจอปุ่มสีเหลืองนะครับ มีคำว่าอัปโหลดวิดีโอนะฮะ ตรงนี้ครับ แล้วเราก็เลือกที่เก็บนะฮะ ที่เก็บวิดีโอ เมื่อเลือกได้แล้วก็คลิก Open ฮะ ก็รอเรื่อยๆฮะจนกว่าวิดีโอจะได้ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ การอัปโหลดจะได้ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สังเกตดูตรงนี้นะครับว่าได้กี่เปอร์เซ็นต์ฮะ แล้วก็ตรงนี้นะครับมันจะบอกว่าเวลาโดยรวมทั้งหมดเนี่ยประมาณกี่นาทีนะครับ ที่จะอัปโหลดเสร็จ ระหว่างนี้ที่ระหว่างที่อัปโหลดวิดีโอเนี่ยฮะก็จะมี การพรีวิวให้ดูนะครับ ว่าในแต่ละส่วนของวิดีโอเนี่ย ประกอบไปด้วยแต่ละหน้ามีอะไรบ้างนะฮะ อย่างเช่นที่มันพรีวิวให้ดูนะฮะนี่คือแต่ละหน้าของวิดีโอนะฮะ ก็ถ้าใกล้จะเสร็จแล้วก็จะสังเกตดูนะฮะว่ามันจะมี แถบสถานะ เด้งขึ้นมานะฮะแล้วก็มีเครื่องหมายติ๊กถูกนะฮะ แบบนี้ครับ แบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับให้เรามากรอกรายละเอียดของวิดีโอนะครับ ตรงนี้ครับผมให้ตั้งชื่อวิดีโอนะครับว่า เราต้องการ ให้วิดีโอของเราเนี่ยชื่อว่าอะไรนะฮะ ของผมเป็นการทดสอบนะครับ ทดสอบ แต่แต่แล้วแต่นะครับ ว่าจะตั้งเป็นอะไรก็ได้ ถ้าเป็นเพลงก็ตั้งเป็นชื่อเพลงนะครับ แต่แต่นี่ผมจะตั้งแบบนี้นะครับ เพราะว่าวิดีโอนี้เดี๋ยวอัปโหลดเสร็จก็จะลบทิ้งนะฮะ เพราะเป็นการทดสอบเฉยๆจากนั้นตรงส่วนตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นการกำหนดเกี่ยวกับรายละเอียดของวิดีโอนะครับ ว่ามีรายละเอียดอะไรบ้างนะฮะ ส่วนตรงนี้นะครับ จะเป็นการกำหนด เกี่ยวกับว่าวิดีโอของเราเนี่ยฮะเกี่ยวข้องกับ ใครบ้างหรือว่า เกี่ยวข้องกับ เราไปเอามาจากไหนอะไรเงี้ยฮะ อืม ก็กรอกลงไปนะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับ เป็นการกำหนดเกี่ยวกับลักษณะของวิดีโอของเรานะฮะว่า เป็นสื่อการสอนเป็นเพลง เป็นแบบ ข่าวสารหรืออะไรแบบนี้ฮะ แต่ จะเลือกเป็นแล้วแต่นะฮะเราต้องกำหนดถ้าเป็นเพลงก็เลือกตรงนี้นะฮะ แต่อันนี้เป็นแบบสื่อการสอนนะฮะ จากนั้นก็ มาเลือกตรงนี้นะครับ ความเป็นส่วนตัวครับ ให้เลือกเป็น Public นะครับ จะง่ายกว่านะฮะ ถ้าเลือกเป็นแบบ ข้างล่างนี้ก็คือบางทีอาจจะมีปัญหาในการไปเปิดในเว็บไซต์ต่างๆนะฮะ บางทีเว็บไซต์ต่างๆ มันจะเปิดไม่ได้ฮะ เพราะมันจะเปิดได้แต่เว็บ YouTube เท่านั้นนะฮะ แต่ถ้าเลือกเป็นด้านบนนี้ก็จะสะดวกครับสามารถไปเปิดในเว็บอื่นได้ด้วย เสร็จแล้วก็เลือก save เสร็จแล้วก็กด save นะฮะ ก็สังเกตดูมันก็จะถ้าถ้าผ่านแล้วถ้าแบบโอเคไม่มีปัญหามันก็จะขึ้นเป็น สถานะสีเขียวขึ้นมาสองอันนะฮะ แล้วก็มีเครื่องหมายติ๊กถูกนะครับ จากนั้นก็มาตรงนี้ฮะ คลิกตามวิดีโอนะฮะ พอเสร็จแล้วเมื่อกี้นะฮะที่เราตั้งชื่อเป็นว่าทดสอบตรงนี้นะครับ ก็คลิกเข้าไปที่วิดีโอนะฮะ มันก็จะเล่นนะครับวิดีโอก็จะเล่นเล่นเล่น เพื่อนๆก็ใช้ ยู อาร์ แอล ตรงนี้นะครับ ในการที่แบบจะเอาไปแบบทำ Mixport คัดลอกตรงนี้นะ